สีสันปั่นสุขในวันสีเขียว ขากลับ หกนาฬิกาเก้านาที เราปั่น ย้อนกลับมาถึง โค้งโรงฟักไข่แล้วนะครับ ปั่นแบกอากาศเย็นๆมาด้วยกัน ในทุกๆเช้าทุกๆวัน เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ ให้ก่อเกิดเป็นประโยชน์ที่ดี ต่อสุขภาพ อ่ะปั่นจักรยาน ออกกำลังกาย บนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม แบบนี้เลย อากาศเย็นๆเย็นนี้ก็เปิดแอร์ที่บ้านเอง อ่ะ ทางหน้าก็จะเป็นทางแยก เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านแล้ว กลับเข้าบ้านครับพร้อม อาบน้ำอาท่ากินข้าว ไปทำงาน แปดโมงทันเวลาพอดี นะ ยอดเยี่ยมเลยทุกคนยอดเยี่ยมเลย ปั่นเพื่อสุขภาพ ทางลาดริมอ่างไปด้วยกัน นี่คือรูปแบบของคน รักปั่นคนรักสุขภาพ ยาม เช้าๆ ที่มีตรงกันเรามาจอยกัน อ่า เข้าบ้านเข้าบ้าน หกโมงสิบนาทีแล้ว